ผมนายนิติวัฒน์อ่อนอินปลัดเทศ ครับ นะครับท่าน ขอเสียงตบมือให้ท่านอีกสักครั้งนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเชิญครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนะครับท่านดร.อุดม โอ่งฟ้าเป็นที่สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับวันนี้
เรียนดร.อุดม พงษ์ฟ้า เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง เทศบาลตำบลห้วยวังทองได้ตระหนัก ถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อพัฒนาการ ของเด็กยังเป็นการเพิ่มโอกาสการแสดงได้เวลา อันสมควร
ที่ ไปเขตเชิญนะครับก็ก็ใช้ว่าวันนี้สขขอจากพื้นที่เพราะถ้าเรียกลุงจะโกรธนะเรียกลุง จะเรียกลุงเคืองนะฮะถ้าเรียกตานี่จะไม่พูดได้เลยนะครับปีใหม่นะครับวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งแล้วก็มาอีกวันหนึ่งก็คือเสาร์ที่สองของมกราคมทุกปีซึ่งปีนี้ลงตรงกับวันที่สิบสาม ซึ่งเป็นวันเด็กนะครับน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ได้ได้ลองถามดูบอกว่าไปมากี่ที่แล้วลูก หนูก็หลายคนก็บอกว่าไปสองที่บางคนก็บอกไปมาหนึ่งที่วันเด็กที่เราต้องมีความสุขนะครับว่า ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เรานะครับไปหลายๆที่ก็จัดกิจกรรมของวันเด็กให้น้องๆได้แสดงออกนะครับถึงทักษะถึงความรู้ความสามารถตาม งานนี้ นะฮะท่านนายกทำไว้ครบทุกคนนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเช้าเลย ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็วันนี้ก็สิบปี น้องๆจะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า น้องๆเคยได้รับนะครับน้องๆก็จำไว้เลยว่าเราได้รับเพราะเราได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเราดังนั้นเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับเราพร้อมเรามีนะครับกลับมาให้พี่น้องเรากลับมาให้ลูกหลานเราอย่างนี้อย่าลืมนะครับในดีเจเอื้อนะครับก็เคยได้จับประเทศชาติเพราะถ้า เราก็จะอ่อนแอ ดังนั้นคำขวัญแต่ละคำขวัญนั้นนะครับมีความหมายอย่างไรให้เราเข้าอย่างไรมีวิธีอย่างไรมีเอ่อว่าอย่างไรที่พวกเรา
ครับเรียบร้อยครับ ครับ หมูมีข้าวผัด
ลำดับที่สิบเจ็ดเด็กชายชยานนท์นนท์ปฏิมากุล
ครับเป็น ครับพร้อมครับ ได้ครับ
ยี่สิบห้าเด็กหญิงนนทาสิบเด็กหญิงคุณจิราศรีสง่า
ครับพร้อมครับ
ทอง
ครับพร้อมครับ
มีศูนย์เดียวนะครับเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับอยู่ข้างเทศบาล เริ่มใจร้อนแล้ว
สร้างสรรค์สุพรรณบุรี ดินแดนยุทธ มองบางสุขสันต์ลองปี ตัวเจ้า มาโกมัน สวยงาม มองกัน สร้างสรรค์สุพรรณบุรี ดินแดนยุทธ เชิญบางมาบวชมา สวยงามหมดจนรอยยิ้มยิ้มได้ ที่ไปตรงกันถึงไหนตั้งใจมาตรงกันถึงไหนตั้งใจมา เราพี่น้องกันเชื่อใจเป็นดี เชื่อใจเป็นดีเราพี่น้องกันเชื่อใจเป็นดีน้องพี่โค สุขสันต์ลองปี อามาโสกีหนุ่มหล่อคนดีโคน้ำมาลาง สามยก สวยงามดีสามยก สวยงาม สุพรรณบุรี ดินแดนยุทธ เชื่อใจเป็นดีเรา มาบวชมา มา สวยแจ่ม น้อยตรงกันถึงไหนตั้งใจ มา มองกัน สร้างสรรค์สุพรรณบุรี
หน่อยนะครับสนับสนุนน้องๆของเรานะครับ ครับ อาประกาศนะครับลูกใครครับ ลูกหลานผมนะครับขออนุญาตนะคร ครับตัวครับแม่ที่อะไรลูก ที่อะไรลูกเจ้าหน้าที่มาส่งนะแม่นกนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ เอาพาไปหาแม่นกแม่นก มอบรางวัลให้เด็กคนละหนึ่งร้อยบาท มอบให้กับหนูน้องๆนะครับอันนี้นะครับเป็นผลผลิตของกลุ่มนะครับมาเป็นเทศบาลตำบลห้วยวังทองนะครับ ท่านดรอุดมทองฟ้า นะ ใครพร้อมยกมือใครพร้อมยกมือ อ้าวดนตรีมา ขอเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวจากท่านนายกนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ลูกๆหลานๆนะครับอย่าให้ตกนะครับวันนี้คนเยอะนะครับโอเคนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวให้ท่านดรอุดมนะครับท่านประธานได้เล่นเกมกับพวกเรานะครับกับหลานๆนะครับ เอ่อ ดีใจกันใหญ่เลย
ถาม นะ มีไหมมีไหมใครยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้ขึ้นมายังไม่ได้ขึ้นมาอ่า
ยกมือครับใครยังไม่ได้
ใครยังไม่ได้ขึ้นมา เออ ฮะ ทำแล้วเมื่อเช้าน้องก่อนเนี่ยเมื่อเช้าที่น้องมาที่แบบจะจูนมาลุกจูนมา เมื่อเช้าช็อกเมื่อเช้าช็อกเมื่อเช้าช็อกแล้วแล้วมันได้ยังได้ยังโอเคยัง โอเคไหมโอเคไหมโอเค
การสร้างประชาธิปไตย มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่างช่วยกัน ร่วมกัน สร้างประชาธิปไตย
ดูท่าทางก็จะเป็นหนึ่งพันบาทเลยนะครับแต่ถ้าตกแต่ถ้าถ้าปุ๊บหักตกตกปุ๊บเนี่ยนะครับก็ รอบรอบละ สองร้อย นะแล้วก็ไปละสามร้อยสี่ร้อยนั่นจะเหลือตัวสุดท้ายนี่นะ ท่านสองคือ ท่านสามคือ ท่านสี่คือ หนูลูกจูนกับลูก มองโลกว่าเราวันนี้ก็ คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนะมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ได้ไหมได้ไหม
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง มองโลกกว้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยเอาใหม่เอาใหม่จูนจูนอืม
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย โลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์ ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
เออมาอ่ะ อ่ะเอาเอาเอาเรียนก่อนเลยอ่ะ
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์ เอา เอา เอาลงความแตกต่าง
ไม่ใช่ไม่ได้เลยไปเลยลูกสองร้อยเลยลูกไปสองร้อยก่อน
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เคารพความแตกต่าง
คิดสร้างสรรค์
มองโลกกว้าง
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง ร่วม คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยเคารพความแตกต่าง
มองโลกกว้าง
เราลอง
เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง ร่วมกัน สร้าง ประชาธิปไตย มองโลกกว้าง
ผิดแล้วลูก ไม่ได้ลูกร่วมเคารพความแตกต่างลูกอ่ะอาจูนก่อนนะจูนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะไม่ต้องเชื่อพี่นะเพราะพี่หลอกแล้วลูกนะอ่ะเอามั่นใจลูกสู้ไหมสู้ไหมสู้นะเอาเอาอีกรอบอ่ะอ่ะอ่ะร่วมร่วมกันอ่ะ
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เคารพความแตกต่าง คิด คิดสร้างสรรค์
ร่วม
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เคารพความแตกต่าง มองโลกกว้าง
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
เคารพความแตกต่าง
คิดสร้างสรรค์ มองโลกกว้าง
ร่วมกันสร้างประชา
เคารพความแตกต่าง คิดสร้างสรรค์
มองโลกกว้าง
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยเคารพความแตกต่าง
คิดสร้างสรรค์
มองโลกกว้าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
เคารพความแตกต่าง
คิดกัน
ไปแล้วไปแล้ว
มองโลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์
เคารพความแตกต่าง
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
มองโลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์
เคารพความแตก
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
มองโลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์
เคารพความแตกต่าง
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์
เคารพความแตกต่าง
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
อ่ะ อ่ะพวกเรา เราดูเลยดูเลยนะ สี่ สองสามเป็นหกอ่ะวนเลยครับวนสองสองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหก สองสี่เป็นแปด สองห้าเป็นสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าเท่าไหร่สองเก้าเท่าไหร่ สองเก้าเท่าไหร่ โอ้ยเก่งเก่งเก่งเนี่ย ไปลงไปไปทางโน้นเลยลงไป ครับ แล้วเราสามอัน สองสองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหก จนจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านที่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมากงานเทที่ใจหนุ่มสาว หอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณ โอ้โหธรรมดา ผมว่าต้องมีแรงข้างนะสู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมลูกสู้ไหมสู้นะอ่ะ ลองห้าร้อยนะครับห้าร้อย ห้าร้อยนะลูกนะห้าร้อย อ่ะ สองหนึ่งเป็นสอง สองสองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหก สองสี่เป็นแปด สองห้าเป็นสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสองเก้าเท่าไหร่ลูก เดี๋ยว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 ผมว่าไม่แก่ ก็ได้เอาเอาหลานผมออกเลยอ่ะเออหลานผมนั่งก่อน ไอ้นี่นั่งก่อนเออนี่นั่ง อ่ะสองหนึ่งเป็นสองอ่ะสองสองสองเป็นสี่ ให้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 เจ้าที่พันหนึ่งให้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 เออให้พันหนึ่งให้พันหนึ่งอ่ะโอเคคนอื่นครับคนทาง เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาจับมือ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 อ่า อ่าขอเสียงปรบมือนะครับ เอ่อ อ่ะคนละสองพันห้าครับท่าน คนคนละสองพันห้าอ่ะสามคนละสามพันคนละสามพัน มา ก็ใน ทุกปีนะครับที่เป็นวันสำคัญก็คือวันเสาร์ที่สองของแต่ละปีนั้นถือไปว่าทุกคนต้องผ่านชีวิตในวัยเด็กนะครับก็ สมัยที่เรายังเด็กๆอยู่นั้นเราก็จะเฝ้ารอวันเสาร์ที่สองของมกราแต่แต่ของแต่ละปีเพื่อที่จะมีโอกาสนะครับในการมาแสดงออกมา ได้ร่วมเล่นนะครับแล้วก็ได้มาทานอาหารมาทำอย่างนู้นอย่างนี้ในกิจกรรมร่วมกันในแต่ละชุมชนนะครับในแต่ละสถานการณ์หรือหน่วยงานต่างๆก็ได้มีการ จัดงานวันเด็กนี้ขึ้นนะครับอย่างเช่นที่นี่นะครับคือห้วยวังทองนะครับก็ได้จัดงานโดยท่านนายกนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกสอบจเมืองสุพรรณบุรีนะครับท่านกสินนะครับแล้วก็ท่านปลัดก็มีดำริให้จัดงานอย่างนี้ทุกปีนะครับก็เป็นจัดช่วงเย็นวันนี้ก็ ลูกๆหลานๆนะครับผู้ปกครองก็พาลูกๆหลานๆเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เรามอบให้กับลูกๆหลานๆของเรานะครับเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาต่อไปปุ๊บเขาเติบโตไปภายในภาคหน้าเขาจะได้เป็น ผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติแล้วก็เป็นคนที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้สามารถพึ่งพาได้ผมผมเชื่อมั่นว่าสิ่งกิจกรรมที่เราทำอย่างนี้จะเป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปในอนาคตครับ